หิ้งพระที่บ้านเนี่ยครับหลวงตามีทั้งพระไทยพระจีนมีทั้งเทพ นะครับเวลาสวดมนต์นะครับมันจะขัดแย้งกันไหมครับ
ไม่ฮะ มันเป็นจิตดวงเดียว ในโลกธาตุมันเป็นภาษาจิต
ครับ
ภาษาใจ สวดมนต์จะเป็น ประเทศไหนครับ เวลาไปสวดจริงๆเขาจับที่ความสว่าง
อืม
ความรู้สึกสว่าง
ครับ
ถ้ามันสวดเพลินมันก็สว่างใช่ไหม เหมือนเราสวดเพลินๆมันก็สว่างประมาณนั้นนะ ความหมายของบทสวดมันอย่างนั้น
อืม
ความสว่างมันก็แยกออกมาเป็น ทานถึงอุเบกขาประมาณนั้น
ครับ
บารมี10นั่นแหละ
ความสว่างแยกออกมาเป็นบารมี10
ใช่ ความสว่างนั่น
สว่างมากน้อยอย่างเงี้ยครับ
ใช่
อืม
สว่างน้อยมันก็ซ้ำๆทานซ้ำๆศีลซ้ำๆอะไรพวกนี้
อ๋อบุญไม่ได้หลากหลาย
ใช่เพราะว่าบางองค์เนี่ยบางโพธิสัตว์เนี่ยเขาไม่ได้เกิดมาเสวยบุญอ่ะเขาเก็บอย่างเดียว
ครับ
นี่เก็บเวลาน้อมมามันก็สว่างเยอะกว่าเราไง
อืม
เพราะเรากินไปหมดแล้ว ไม่เหลือ
ครับ
ใช่ไหม คือโพธิสัตว์อย่างหลวงพ่อเนี่ยท่านอธิบายว่าท่านน่ะเกิดทำตายเกิดทำตายตั้งแต่ พระพุทธเจ้าองค์สี่องค์นี่แหละทำอายุไขเนี่ย
อืม ครับ
ท่านเกิดแล้วก็ทำตายแล้วก็เกิดเลยไง ไม่เสวยบุญนะไม่ใช่ เกิดมาบันทึกบุญ บันทึกบารมีเพื่อไปรวม ชาติเดียว รวมเป็นพุทธชาติเดียวแต่อย่างเราเนี่ย
ครับ
สมัยนี้นะ เอาทำงานก็แล้วกันทำงานเดือนนี้ก็กินเดือนหน้าเพื่อเดือนนี้ กินก่อนนะ โอดีมากินก่อนนะ
ครับ
ใช่ไหม
อืม
เครดิตอะเครดิต
มีบัตรเครดิต
มากินก่อนนะ กินล่วงหน้ายังไม่ได้ทำเลยเดี๋ยวนี้ใช่ไหม แต่พระโพธิสัตว์ไม่ใช่
ครับ
ถ้าไม่ได้เกิดมาเสวยบุญแล้ว เกิดทำตายเกิดทำตายลองคิดดูทิ้งไว้ทิ้งไว้ทิ้งไว้เวลาท่านสวดมนต์เวลาท่านรวมมันเยอะไหมล่ะ เยอะ อย่างเราทำไมไม่เยอะเพราะเรากินหมดแล้วไง
ครับ
เหลือที่ทำใหม่ในชาตินี้บางคนนะ
อ๋อ
บางคนของเก่าก็แทบจะไม่มีแล้ว
ไม่รู้จะเอาบุญที่ไหนมารวมเลยนะครับ
มันคือสว่างไม่เท่ากันนะ
ครับ
เราพิจารณาตัวเองนะเกิดมาเนี่ยตั้งแต่จำความได้เนี่ยทำบุญอะไรมั่งอะ
บางคนแทบนึกไม่ออกเลยนะครับ
นึกไม่ออกเวลาสวดมาหมดแหละ
แต่ถ้าเรื่องไม่ดีนี่เพียบนะครับ
เพราะบุญ เอาเฉพาะบุญ เวลาสวดมนต์มันมาแต่บุญ
อ๋อครับ
คลื่นอย่างอื่นไม่มา แต่ถ้าคลื่นที่ไม่ดีที่เราคิดเวลาโกรธเนี่ย มันก็จะมาเหมือนกัน
อื
คลื่นที่เราโกรธเคยโกรธในอดีตมันก็มา
ม ครับ
คือปัจจุบันมันเป็นดึงอดีต มันดึงอดีตที่เราบันทึกไว้ เหมือนผัวเมียด่ากันน่ะมันก็ฟับเลยมาเลยประมาณนั้นน่ะ แต่ปัจจุบันมันคืออนาคตเนี่ย
ครับ เพราะเหมือนตอน
ถ้าเราพิจารณาตัวเองเราจะรู้นะเราเกิดมาเนี่ย
ครับ
กรรมดีหรือไม่ดีมันหมดหรือไม่หมดมันรู้นะ
หมดไม่หมด
ถ้าพิจารณาจริงๆเลยนะ ต้องเอาปัจจุบันนี่เลยเป็นหลัก
อืมยังมีอยู่ไหมอืม
ใช่ ฝึกปัจจุบันเป็นหลักปัจจุบันนี่คือวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้มันไปเรื่อยๆอ่ะ
อืม
เพราะเราไม่หยุดนะ มันก็เป็นอดีตแล้วเนี่ย
ครับ
วันนี้เดี๋ยวมันก็เป็นอดีตแล้วเนี่ย
<laughs>
พรุ่งนี้ มันก็เป็นปัจจุบันแล้ว
ครับ
เพราะพรุ่งนี้มันไล่ไปเรื่อยๆ ถ้าเราทนอยู่ทำความดีนะ ปีนึงเท่าไหร่ แต่มา
ครับ
10 ปีเท่าไหร่ ตลอดชีวิตเท่าไหร่
อืม
ได้เปรียบกับคนที่ ข้างนอกไหมไม่ทำ
ครับ
พวกที่ไม่ทำ